สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม พามาเบิ่งผานพรวนนะครับผม เป็นผานของตราช้างครับ เป็นผาน 6 นะครับผม ใบ 26 นิ้วนะครับ รหัสก็จะเป็น DH ครับผม DH266L นะครับผม เป็นผานพรวนนะครับ ตราช้างนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆ นะครับผม ขายตามสภาพ บ่ได้เฮ็ดสีนะครับ พวกสปริงคัดท้ายพวกหยังก็ยังปกตินะครับผม แต่ว่าคัดท้ายก็สิหลวมหน่อยนึงนะครับผม ตามสภาพการใช้งาน แต่ว่าใบผานนี่ก็ยังหลายเติบนะครับผม ยังอยู่ประมาณส่ำใบ 24 นิ้วกว่าๆ นะครับผม ยังหลาย ใส่สำหรับรถ 55 แรงขึ้นไปนะครับ ลูกปืนดีครับ ลูกปืนดี หูสลักก็ยังโอเคอยู่นะครับ <coughs> กินเข้าไปหน้อยหนึ่งนะครับ คือว่าครับผม ตามสภาพการใช้งานเนาะ หูสลัก เป็นผานพรวนตัวเดียวกันกับของกลกิจนะครับ <coughs> สีส้ม ใส่ 55 แรงขึ้นไป จอห์นเดียร์นี่ใส่ได้ครับผม ใส่จอห์นเดียร์ตัว 50 แรงนะครับ ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าต้องใส่ใบส่ำนี้เนาะ ใบ 24 นี่ได้เลย 50 นะครับ สำหรับจอห์นเดียร์นะครับ ถ้าเป็นจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์นี่ก็ใส่ตั้งแต่พวก 50 แรงขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นคูโบต้าก็ใส่ตั้งแต่ตัว 55 ขึ้นไปนะครับ ผานตัวนี้นะครับ ยังงามๆ อยู่นะครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ แต่ว่าสีนี่นะ เจ้าของเก่าเพิ่นอาจจะเฮ็ดสีมาแล้วนะครับ เป็นสีทาเอา แต่ว่ามันก็บ่ใช่ปัญหาดอกนะครับผม เพราะว่าใบผานใบหยังมันบ่แตกนะครับ ยังดีอยู่ คัดท้ายจะหลวมหน่อยนึงนะครับผม นะครับ ใบคัดท้ายก็ยังหลายนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีเนาะ เพิ่นขนาดมันจะแตกหน่อยนึง แต่ว่าเชื่อมปิดมันก็ได้อยู่นะครับ มันบ่ใช่ปัญหาตัวนี้นะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ติดต่อได้ที่ 080 นะครับ 282 9258 นะครับ 080 282 นะครับ 9258 นะครับ สำหรับผานพรวนใบ 26 นิ้วนะครับผม แต่ว่าขนาดใบมันยังอยู่ประมาณ 24 24 กว่าๆ นะครับ ใส่สำหรับคูโบต้า 55 แรงขึ้นไปนะครับผม ถ้าเป็นจอห์นเดียร์ก็รถ 50 นะครับ ขึ้นไป ส่วนราคาครับผม ราคา 38,000 นะครับผม นะครับ เอาราคานี้ไปเลยนะครับผม แบ่งกันไปใช้งานนะครับ 38,000 บาทนะครับผม นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนลูกปืนยังดีเบิดนะครับผม นะครับ ใบผานบ่มีแตกนะครับ ยังหลายๆนะครับ สภาพประมาณนี้นะครับผม ขายตามสภาพนะครับ บ่ได้เฮ็ดสีให้นะครับ กะสอบถามได้นะครับผม สอบถามได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ตอนนี้สำหรับผานเนาะ บุกเบิกก็จะมีตัวอยู่รถตัวหนึ่งนะครับผม เพิ่งเอาลงจากรถมาก็เอาใส่รถมานะครับ ยังบ่ทันได้ล้างให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นผานสี่ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้รีวิวมื้อหลังนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อน เพิ่งเอาไปลงไว้รามันครับผม ก็เลยซุบใส่รถไถมาไว้ในบ้านนะครับ ล้างออกซะก่อน ส่วนตัวนี้พร้อมขายแล้วนะครับ ตัวนั้นก็สภาพใหม่ๆครับ ตัวนั้นใหม่ๆเลย ตัวนั้นเบิ่งสีน็อตก็ได้นะครับผม ใหม่ๆ เป็นผานสี่นะครับ ใบก็ยังอยู่ 21 นะครับ เพราะว่ามันเป็นใบ 22 เนาะ ใส่สำหรับรถ 45 แรงขึ้นไปนะครับ สำหรับคูโบต้านะครับผม ใส่ใบ 24 มันจะไถดีนะครับผม เพราะว่ามาจากโรงงานนี่เขาจะ ถ้าเป็นสี่ผานเขาจะใส่แค่ใบ 22 ให้ เพราะว่ากำลังรถมันลากบ่ถึงนะครับผม เฮากะ ถ้าลางคนเพิ่นมาเฮ็ดผานสามกะ ผมแนะนำเป็นใบ 24 นะครับผม มันจั่งสิไถเลิกดี ตัวนี้มันก็เข้าเลิกอยู่ แต่ว่าถ้าเขาใส่ใบ 24 เบิดเลย มันก็จะกินกำลังรถ รถก็สิลากบ่ไหวนะครับผม เขาก็เลยใส่แค่ใบ 22 นะครับ ตามกำลังรถนะครับผม ใส่ 45 ถึง 50 แรงขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวมื้อหลังล้างเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งนะครับผม ล้างทำความสะอาดไว้ก่อน ส่วนลูกปืนยังทุกอย่างดีเบิดนะครับผม ตอนนี้ดีเลย ตัวนี้พร้อมขายนะครับผม นะครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ราคานะครับ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาท เอาไปใช้งานเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ